สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Cheerful Handmade นะคะ ในคลิปนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 3 EP เป็นคลิปเกี่ยวกับการถัก Strawberry ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าถักยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ถักเป็นเข็มขนาด 1.25 นะคะ ในคลิปหรือใครจะถนัด 1.5 ก็ได้ ไหมพรมที่ใช้เป็นไหมพรมสีพาย สีขาว สีเขียว สีแดง หรือสีชมพูก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ว่าถนัดไหมชนิดไหน เลือกใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่ชอบได้เลยค่ะ หรือใครจะถักด้วยไหมสีขาวแล้วลงสีฝุ่น ก็จะได้สีพาสเทล soft ๆนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นแพทเทิร์นของตัว Strawberry นะคะ ที่เป็นตัวสีแดงหรือว่าสีขาวที่เราจะเลือกถัก สัญลักษณ์ที่ใช้ก็จะเป็นตัว X หรือควักธรรมดานะคะ เริ่มแรกเราจะถัก Magic Ring ค่ะ โดยการเอาชายไหมขึ้นมาทับกันแบบนี้ ทำให้ชายไหมอยู่ทางด้านซ้ายของมือ เราก็จะได้ห่วงขึ้นมานะคะ ตัวไหมที่ติดกับม้วนลอดผ่านนิ้วก้อยขึ้นมาตรงที่นิ้วชี้พันค่ะหนึ่งรอบ ก็จะทำให้เวลาถักแล้วลื่นมือขึ้นนะคะ พันหัวเข็มตรงที่ไหมด้านบนที่ติดกับตัวม้วนค่ะ ลงไปในห่วงฝั่งที่มี2เส้น เกี่ยวไหมลอดผ่านห่วง บนเข็มมีไหมอยู่2เส้น แบบนี้นะคะ เราจะซีล็อกห่วงค่ะ ปลดให้เหลือเส้นเดียว เราจะได้ห่วงแบบรูดได้แล้วนะคะ ตรงชายนี้เดี๋ยวเรารูดให้เขาชิดติดได้ แต่เดี๋ยวเราจะถักตัว X รอบห่วงก่อนค่ะ เริ่มจากการทำโซ่หนึ่งตามแพทเทิร์นนะคะ ถัก X ลงในห่วง คือลอดลงไปในห่วงแล้วก็เกี่ยวไหม ลอดผ่านห่วงขึ้นมา บนเข็มมีไหมอยู่2เส้น พันหัวเข็มลอดผ่าน2เส้นนั้นค่ะ แบบนี้เรียกว่าการถัก X หรือว่าขวักธรรมดานะคะ จะถัก6ครั้ง ลงไปในห่วง กวักไหม ลอดผ่านห่วง บนเข็มมีไหมอยู่2เส้น พันหัวเข็ม ปลดลอดผ่านทั้ง2เส้น พันหัวเข็ม ลอดผ่านห่วง ปลดลอดผ่านทั้ง2เส้น ครั้งที่4แล้วก็ครั้งที่5 เราจะทำทั้งหมด6ครั้งค่ะ ในฐานแรกในรอบแรกนะคะ บนเข็มมีไหมอยู่2เส้น พันหัวเข็มปลดลอดผ่านทั้ง2เส้น แล้วก็ดึงลวดขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ นับดูว่าได้ 6x หรือยังค่ะ เราจะลูดรอบแรกนะคะ ให้หัวเขาชิดติดกัน แล้วเราจะมาซีบนหัว x ตัวที่1ลอดผ่าน2เส้น x ตัวที่1ค่ะ ลูดให้ชิดเลย จะได้ตรงก้นของ Strawberry นะคะ แล้ว C บนหัว x หลักที่ 1 ลอดผ่าน 2 เส้นบนหัว x หลักที่ 1 เพื่อจบรอบที่ 1 ค่ะ บนเข็มมีไหมอยู่ 2 เส้น ปลดให้เหลือเส้นเดียว แบบนี้เรียกว่า C จบรอบที่ 1 นะคะ ต่อไปรอบที่ 2 ถักโซ่ขึ้นมา 1 ครั้งก่อน แล้วก็ ถัก x ครั้งที่ 1 ลงในหลักที่ 1 หลักถัดไปเราเห็นสัญลักษณ์เป็นตัว V แสดงว่าใน 1 หลักเนี้ยเราจะถัก x 2 ครั้งในหลักเดียวกัน x ครั้งที่ 1 แล้วก็ซ้ำ x อีก 1 ครั้ง เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ตัว V นะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่านหลัก บนเข็มมีไหมอยู่ 2 เส้น พันหัวเข็มปลดลอดผ่านทั้ง 2 เส้น ใน 2 หลักนี้เราได้ มาเป็น x แล้วก็ v นะคะ หลักถัดไปก็ถัก x เฉยๆ ใน 1 หลักถัก x 1 ครั้ง สลับกับถักตัว v ก็คือถัก x 2 ครั้งในหลักเดียวกัน วนจนครบรอบที่ 2 เลยนะคะ ทำให้ในรอบที่ 2 นี้จะเพิ่มมาเป็น 9 หลักค่ะ จากรอบที่ 1 เราจะมีทั้งหมดอยู่ 6 หลักนะคะ รอบที่ 2 ถัก x สลับกับ v ทั้งหมด 3 ชุดค่ะ พอครบแล้วในรอบที่ 2 นะคะ เราจะ C ลอดผ่านบนหัว x หลักที่ 1 ลอดผ่าน 2 เส้นลงไปเลย เกี่ยวไหม ขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่ 2 เส้น ถ้า C เราจะต้องปลดให้เหลือเส้นเดียว ขยับขยับให้เขาชิดติดกันนะคะ รอบที่ 2 ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปขึ้นรอบที่ 3 นะคะ ต้องขึ้นโซ่ 1 ก่อนเพื่อทำหลักที่ 1 แล้วก็ถัก 2x ก็คือ 1 หลักถัก x หลักถัดไปก็ถัก x นะคะ 2x ก็คือในแต่ละหลักถัก x 1 ครั้ง จำนวน 2 หลัก x x 2 ครั้งนะคะ พอเห็นสัญลักษณ์ตัว v แสดงว่าในหลักที่ 3 จะถัก v v ก็คือ x 2 ครั้งในหลักเดียวกัน เป็นการเพิ่มจำนวนหลักขึ้นมานะคะ ในรอบที่ 3 ถัก v จนวนครบรอบคือถัก 2x v สลับกันไปทั้งหมด 3 ชุดนะคะ ถักไปให้ครบ ในหลักสุดท้ายเราก็ต้องมา C กับ x หลักที่ 1 ในรอบที่ 3 C C คือ ลอดลงไปใน x หลักที่ 1 ปลดให้เหลือเส้นเดียว ทำให้ได้ปลายแหลมๆของ Strawberry เพิ่มขึ้นแล้วนะคะ รอบที่ 4 ถักโซ่ 1 ก่อน ในหลักที่ 1 ถัก x หลักที่ 2 ก็ถัก x และหลักที่ 3 ถักตัว x ค่ะ ควักธรรมดา 1 ครั้งในแต่ละหลักทั้งหมด 3 หลัก พอเห็นสัญลักษณ์ตัว V แสดงว่าในหลักที่ 4 นี้เราจะต้องถัก x 2 ครั้งในหลักเดียวกัน ทำวนจนครบรอบที่ 4 นะคะ คือถัก 3x V สลับกันไปทั้งหมด 3 ชุดจนครบรอบที่ 4 ค่ะ พอเราครบรอบที่ 4 เราก็ C กับ x ตัวที่ 1 ในรอบที่ 4 เริ่มได้ปลายที่แหลมขึ้นอีกนิดหนึ่งแล้วนะคะ ขยายตัว Strawberry ให้สูงขึ้นด้วย ในรอบที่ 5 ถัก 4x หลักที่ 1 ถัก x หลักที่ 2 ถัก x หลักที่ 3 ถัก x ตัวเดียวนะคะ หลักที่ 4 ถัก x พอมาถึงหลักที่ 5 เป็นสัญลักษณ์ตัว V ค่ะ แสดงว่าในหลักนี้เราก็ต้องถัก x 2 ครั้งในหลักเดียวกัน จนครบรอบที่ 5 นะคะ เราจะถัก 4x V สลับวนไปทั้งหมด 3 รอบ พอถึงหลัก ที่เราถักจบแล้ว เราต้องมา C จบรอบที่ 5 กับ x ตัวที่ 1 ของรอบที่ 5 ตัว Strawberry ของเราก็ขยายใหญ่ขึ้น ตรงปลายแหลมนะคะ รอบที่ 6 ขึ้นโซ่ก่อน 1 ครั้ง แล้วก็สัญลักษณ์ที่เราเห็นเป็น 5x แสดงว่าหลักที่ 1 ถัก x หลักที่ 2 ถัก x หลักที่ 3 x ค่ะ ความแน่นเท่ากับคอเข็มนะคะ จะทำให้ตัว x ของเราสม่ำเสมอ วิธีการควักก็คือกวักเข้า แล้วก็ x จะทำให้เห็นสัญลักษณ์ว่าเขาไขว้กันเป็นลักษณะตัว x ค่ะ ทำวนจนครบรอบที่ 6 นะคะ 5x สลับกับ v 3 รอบ จะได้ รอบที่ 6 นะคะ ต่อไปรอบที่ 7 ขึ้น x 6 ครั้ง ในแต่ละหลักถัก x 1 ครั้งนะคะ ไป 6 หลัก เราจะทำวนกันไป 6x v สลับกันไป 3 รอบ 3 ชุดนะคะ ความแน่นเท่ากับคอเข็มเวลากวักเข้า ใช้วิธีการกวักเข้านะคะ จะทำให้การกากบาทขึ้นลายเป็นสัญลักษณ์ตัว x ค่ะ เวลากวักเข้าตัวเข็มจะอยู่บนไหมนะคะ แล้วเราก็กวักเข้าลอดผ่านตัวหลัก ในแต่ละรอบเราจะ C จบรอบทุกครั้งค่ะ พอถึงรอบที่ 8 ขึ้นโซ่1ก่อน ในรอบที่ 8 นะคะ จะไม่มีการเพิ่มจำนวนหลักที่เป็นสัญลักษณ์ตัว V เลย เราจะใช้ x รอบเลยรอบที่ 8 ทั้งหมด 24 หลักนะคะ ลงไปในหลักเกี่ยวไหมลอดผ่านหลัก ลงไปในหลัก ตัวเข็มนะคะจะอยู่บนไหมเวลาเรากวักเข้าลอดผ่านหลัก จะสังเกตได้ว่าเขาจะไขว้กันเป็นตัว X นะคะ จะเห็นลายได้ชัดขึ้นถ้าเรา กวักเข้าลอดผ่านหลัก ต่อไปรอบที่ 11 3x แปลว่าหลักที่ 1 ถัก x หลักที่ 2 ถัก x หลักที่ 3 ถัก x ถัก x แบบปกติเลยค่ะ ลงไปในหลัก เกี่ยวไหมลอดผ่านห่วง พันหัวเข็มลอดผ่าน2เส้น สัญลักษณ์ตัว A หรือว่าตัว V คว่ำนะคะ ก็คือลงไปในหลักก่อน บนเข็มมีไหมอยู่2เส้น เราจะไม่พันหัวเข็มแล้วลอดผ่าน2เส้นข้างบนนะคะ เราจะ ไปลงในหลักถัดไปเลยค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา บนเข็มมีไหมอยู่3เส้น แล้วเราก็จะเกี่ยวไหมที่ติดมือนะคะ ลอดผ่านทั้ง3เส้นเลย ทำให้เรา รวม2หลักเป็น1หลัก สัญลักษณ์ถัดไป ก็คือ 3x ถัก x ตัวที่1ของชุดที่2 x ตัวที่2ของชุดที่2 x ตัวที่3ของชุดที่2แล้วก็ต่อด้วย A หรือ V คว่ำนะคะ ลงไปในหลัก เกี่ยวไหมขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่2เส้น ลงไปในหลักถัดไปเลย เกี่ยวไหมขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่3เส้น สัญลักษณ์นี้จะเป็นการรวบหลักนะคะ ทำให้ตัว Strawberry ของเราเล็กลงแล้วก็หด พอมาถึงหลักสุดท้าย เราก็จะจบรอบไป C บน x หลักที่1 จบรอบ จะสังเกตได้ว่าตัว Strawberry ของเรานะคะ เขาจะเริ่มหด ลงนิดหนึ่งละค่ะ ตรงขั้วเขาจะลดจำนวนหลักลง ต่อไปรอบที่ 12 ขึ้นโซ่1ก่อน ในหลักที่1 ถัก x และก็หลักที่2 ถัก x หลักที่3 กับหลักที่4 จะเป็นสัญลักษณ์ A หรือ V คว่ำนะคะ ลงไปในหลักที่ 4 ลงไปในหลักที่ 5 เกี่ยวไหมขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่3เส้น พันหัวเข็มปลดลอดผ่านทั้ง3เส้น ทำให้จำนวนหลักของเราลดลง C จบรอบที่ 12 กับ x ตัวที่1 นะคะ ปลดให้เหลือเส้นเดียว ในรอบที่ 12 จำนวนหลักเขาลดลงจะทำให้รูปทรง Strawberry ของเราเป็นสวดทรงขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปรอบที่ 13 ขึ้นโซ่1ก่อน แล้วก็ถัก x สลับกับตัว A นะคะ หรือว่า V คว่ำ ลงไปในหลัก เกี่ยวไหมขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่2เส้น แล้วก็ ลงไปในหลักถัดไปเลย ยังไม่ต้องปลดลอดผ่านทั้ง2เส้นนั้นนะคะ เราจะรอปลดลอดผ่านทั้ง3เส้น ทำให้ตัว Strawberry ของเราเริ่มหด แล้วก็ถักได้ยากขึ้นนะคะ เป็นการลดจำนวนหลัก พอถึงหลักสุดท้ายเราก็ C จบรอบที่ 13 แล้วก็ขึ้นโซ่1ดึงลูดขึ้นมาให้ยาวประมาณ1ไม้บรรทัดนะคะ เอาไว้ถักในรอบถัดไป เราจะยัดไหมก่อนค่ะ ยัดใยสังเคราะห์นะคะ ลงไปค่อยๆยัด ตรงปลายนะคะ พยายามยัดให้แน่นนิดหนึ่ง จะได้มีปลายแหลมๆ หรือว่าใครชอบสุดทรงไหนก็ได้เลยนะคะ ในรอบที่ 14 เราก็จะถักจากชายไหมที่เราเผื่อไว้เหลือไว้นะคะ 1-2 ไม้บรรทัดก็ได้ค่ะ เหลือไว้ยาวๆก็ได้ ในรอบที่ 14 เนี่ยนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ตัว A หรือว่า V คว่ำ ก็คือการรวมหลัก หลักที่ 1 ลงไปในหลักเกี่ยวไหมขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่2เส้น หลักที่ 2 ลงไปในหลักเกี่ยวไหมขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่3เส้น พันหัวเข็มรวบให้เป็นหลักเดียวกัน จากรอบที่ 13 เรามีอยู่ทั้งหมด 10 หลัก ในรอบที่ 14 เราจะลดจำนวนหลักให้เขาชิดติดกันนะคะ จะเหลือเพียงแค่ 5 หลัก ถัก A หรือว่า V คว่ำไปทั้งหมด 5 ชุด ก็จะรอบที่ 14 พอดีค่ะ จบรอบที่ 14 C ลงบนหัว A หลักที่ 1 นะคะ C ถักโซ่สัก1ค่ะ แล้วก็ลูดเลย เราจะเหลือชายไหมอยู่นะคะ เอาไว้เย็บติดกับกลีบเลี้ยงนะคะ เหลือไว้ ถ้าเกิดว่าใครถักด้วยไหมสีขาว อยากจะให้เป็น Strawberry ที่ยังไม่สุกมาก จะใช้สีฝุ่นนะคะ ทาตรงปลายแบบนี้ค่ะ เราจะเอาสีฝุ่นผสมกับน้ำเกลี่ยก็ได้นะคะ จะทำให้สีไม่หลุดออก ถ้าเราใช้น้ำช่วยในการให้เขาซึมเหมือนเราย้อม ไปเลยค่ะ ในลูกเล็กๆนะคะ อยากจะเป็นสีชมพู แล้วก็มีสีส้มนิดนึง ก็จะได้เป็นสีโอรสนะคะ ก็จะได้สีที่คล้ายกับ Strawberry ที่ยังไม่สุก พอเราลงสีชมพูลงไปชั้นหนึ่ง อยากจะแต้มสีส้ม ก็ลองเล่นดูได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะใช้บลัชออนนะคะ ในการทาก็ได้ ตัวสีฝุ่นนะคะ มีแถมอยู่ในห้องเรียนที่เปิดสอน ฝากติดตามเพจ Cheerful Handmade ด้วยนะคะใน Facebook พอเราลงสีเสร็จแล้วก็จะเย็บตัว เมล็ดของ Strawberry นะคะ ตัวเมล็ด Strawberry ที่ติดอยู่ข้างนอกนะคะ ก็จะใช้ชายไหมไปมัดติดปมด้านบนของตัว Strawberry แล้วเราค่อยโผล่ออกมาแทงแบบนี้เลยค่ะ จะใช้ไหมมุกเบอร์ 8 ทบกัน2เส้น หรือว่าใช้ไหมที่เป็นเส้นเล็กๆก็ได้นะคะ แทงไป จากรูนี้ไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะทำ อีกตาหนึ่งก็ได้ค่ะ เราจะทำวนไปเรื่อยๆตามจำนวนที่เราต้องการเลยนะคะ ในขนาดของ Strawberry นะคะ จะเล็กจะใหญ่ขึ้นอยู่กับไหมที่เราเลือกใช้แล้วก็เข็มน้ำหนักมือมีผลต่อชิ้นงานค่ะ ในลูกใหญ่จะได้ประมาณนี้ ส่วนคลิปถัดไปนะคะ ขอยกยอดไปอีกคลิปหนึ่งเป็นกลีบเลี้ยงแล้วก็ตัวดอก Strawberry นะคะ จะอยู่อีกคลิปหนึ่งค่ะ ใน EP ที่ 2 ตัวกลีบเลี้ยงนะคะ จะถักแบบกลีบใหญ่ที่ยาวๆสลับกับกลีบเล็กนะคะ จะเป็นได้ทั้งกลีบเลี้ยงของ Strawberry ที่เป็นผล แล้วก็กลีบเลี้ยงของตัวดอก Strawberry ค่ะ อยู่ในอีกคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้แล้วไปต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะ ตัวดอก Strawberry จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปเลยค่ะ